ความเห็น
เรื่องของความเห็นจากสิ่งที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์วันนี้นะครับหลังจากเพื่อไทยแถลงก้าวไกลแถลง ก็ปรากฏอย่างที่คุณเอ็กซ์พูดไปตอนต้นว่าใน Twitter วันนี้เนี่ยโอ้โห เรียกว่าร้อนต้องเรียก Twitter ไหมหรือต้องเรียก X เดี๋ยวหรือต้องเรียกแอปพลิเคชัน
Twitter ก็ได้นะ
X
ยังไม่รู้จักกันเดี๋ยวลืม
นี่งงเปิดมือถือมาเริ่มงงแล้วเอ้ย Twitter หายไปไหนวะไม่เห็นนกฟ้าเลยนะฮะ
เออ
นั่นแหละโดยความเข้าใจคือ Twitter นะครับก็เรียกว่าวันนี้หลังจากมีการแถลงเนี่ยโอ้โหโลก Twitter เนี่ยทั้งตัวสสทั้งตัวสมาชิกอดีตสสทั้งคนดูคนเชียร์ร้อนกันหมดเต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกไล่เลียงให้ดูกันนี่ฮะทีมงานเอาขึ้นมาให้ดู
อืม
มีคนบอกว่าวันนี้ไม่แน่ใจว่าสสก้าวไกลเขาเป็นดีเจหรือเปล่า คือวันนี้มาเป็นเพลงกันหลายคนนะฮะเนี่ยคนหนึ่งที่วันนี้ทวิตต่อเนื่องเหมือนกันนะฮะคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรครับสสก้าวไกลโพสต์ติดๆกันเลย2เพลงเพลงหนึ่งคือ ของคุณตั้มสมประสงค์นะฮะเฉลยตอนจบต้องขออภัยจริงๆผมร้องเพลงนี้ไม่เป็น นะฮะฟัง แหมจะบอกว่าเกิดไม่ทันก็ไม่รู้ได้หรือเปล่าแต่ว่าเอาละ แต่คงจะมีความหมายที่คุณวิโรจน์ต้องการจะสื่อสารอยู่นะฮะกับอีกเพลงหนึ่งที่โพสต์ออกมาบอกขอมือขวากันหน่อยครับ ทุกคนนะฮะขอมือขวากันหน่อยครับทุกคนก็พร้อมกับโพสต์เพลงของคุณหนุ่ยอำพลลำพูนจากวงไมโคร
อืม อืม
ไว้ใจ นะฮะอันนี้ทันอันนี้รู้ความหมาย อะไรนะจุดจบจากการที่ไว้ใจคือโดนทำลายจนเสียคนใช่ไหม
เออใช่
เนี่ย เขาโพสต์ 2 เพลง
ขึ้นมาเนี่ยเพราะรักจึงยอมทุกอย่างก็คิดว่ายังเข้าใจ
เพราะรักจึงยอมทุกอย่างนั่นแหละ
คือแต่เราไม่สามารถร้องเป็นเพลงได้นะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะเอาแค่เนื้อพอ
ถ้าใครทันน่าจะฟัง
<chuckles>
นี่ก็เป็นในมุมของคุณวิโรจน์นะฮะที่โพสต์เพลงช่วงหลังนี้คุณวิโรจน์ก็ชอบโพสต์เพลง อีกคนหนึ่งที่แสดงความเห็นเรื่องนี้ผ่าน
อืม
Twitter เช่นเดียวกันนะครับคุณช่อพรรณิกาวานิช จาก คณะก้าวหน้าคุณช่อเนี่ยไม่ได้โพสต์เป็นเพลงแต่คุณช่อเนี่ย
อืม
เรียกว่า mention แล้วกันนะครับแล้วก็ retweet ข่าวของข่าวสดของเราแล้วก็เป็นข่าวที่นำเสนอการสรุป
อืม
นะครับแถลงการของเพื่อไทยคุณช่อก็ retweet มาพร้อมกับเขียน quote ไป สั้นๆแต่คนบอกโหสั้นๆแต่แบบ นะฮะน่ากลัวคือบอกอ่านและจำทุกคำ นี่
อืม
อ่านและจำทุกคำ คุณช่อรีทวิตไว้อย่างนี้นะฮะ
ครับ
อ่านและจำทุกคำนะครับ
อืม
อีกคนหนึ่ง คุณสุรเชษฐ์ประวีณวงศ์วุฒิสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับอันนี้มาเป็นเพลงเหมือนกันคุณเอ็กซ์ อันนี้หลายคนน่าจะทัน
อืม
ตบมือข้างเดียวกี่ครั้งแหมพอพูดปุ๊บมันจะร้องเป็นทำนองเป็นเพลงทุกทีตบมือข้างเดียวกี่ครั้งมันก็ดังไม่ได้
อา
<laughs> หากสะพานไม่ทอดข้ามไปใครจะกล้าข้ามมา แล้วก็บอกมันจบแล้วค่ะ ชาวบ้านต่อว่าอย่างไรก็ไม่สนเลย
อืม
นี่เป็นในมุมของ คุณสุรเชษฐ์เอ๊ะเพลงนี้ของใครนะปานป่ะ คุณปานธนพรป่ะ
ใช่ๆ
ตบมือข้างเดียวเนี่ยนะฮะก็เป็นเพลงของคุณปานธนพรนะ
ทำนองอยู่หัวเนี่ย
ส่วน <laughs> อีกคนหนึ่งคือคุณมิ้นท์สุทธวรรณนะฮะอดีตสสก้าวไกลที่รอบนี้ไม่ได้ ลงสมัครแต่ว่า ก็ยังคงทำงานอยู่กับพรรคนี่นะฮะคุณมิ้นท์ก็บอกมันจบแล้วครับนาย เป็นพรรคอันดับหนึ่งที่ไม่เหลืออะไรไม่ได้เป็นนายกไม่ได้เป็นประธานสภาไม่ได้เป็นพรรคร่วมรัฐบาลแต่ว่าเรายังเหลือจุดยืนและอุดมการณ์นะฮะและเรายังเหลือประชาชนอยู่ข้างเรา นี่คุณมิ้นท์สุทธวรรณนะครับ
อืม
ส่วนอีกคนหนึ่งนี่เป็นฝั่งจากเพื่อไทยนะครับเป็นฝั่งจากเพื่อไทยคือคุณกุ้งทัศนีบุรณุปกรณ์อดีตสสเพื่อไทย เชียงใหม่นะฮะโพสต์ใน Facebook สั้นๆบอกจุกอก นะบอกจุกอกนะฮะสั้นๆแล้วก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์เยอะมากนะครับคนหนึ่งที่เข้าไปคอมเมนต์
อืม
ในโพสต์ของคุณกุ้งเนี่ยก็คืออาจารย์เกษียณ เตชะพีระนะครับอาจารย์เกษียณเนี่ยเข้าไป แสดงความเห็นนะครับเข้าไปคอมเมนต์เนี่ยในโพสต์คุณกุ้งอาจารย์เกษียณก็เป็นนักวิชาการก็เคยมาให้สัมภาษณ์อยู่กับเราหลายครั้งนะครับอาจารย์เกษียณเนี่ยเข้าไปโพสต์บอกว่า เป็นเรื่องที่น่าเสียใจและเสียดายแต่ไม่อยากให้คุณทัศนีซึ่งยืนหยัดต่อสู้กับเผด็จการอย่างเด็ดเดี่ยวเสียกำลังใจไปนะครับโลกภายนอกของการต่อสู้มีขึ้นมีลงสมหวังผิดหวังแต่จุดยืนและจิตใจของนักสู้ผู้ยืนหยัดท่ามกลางความลำบากอันตรายเหมือนเพชรแท้เสมอ หวังว่าคุณทัศนีจะเป็นเพชรแท้ต่อไป นี่
อืม
ก็เป็นความเห็นที่อาจารย์เกษียณเข้าไปแสดงความเห็น ในโพสต์ของคุณทัศนี นะฮะ บอกจุกอก ส่วนอีกคนหนึ่งโอ้คุณเอ็กนี่น่าสนใจคุณไผ่
อืม
จตุพัฒน์หรือว่าที่รู้จักกันไผ่ทะลุฟ้านี่นะฮะ
ไข่ดาว ไข่ทะลุฟ้าอืม
นี่บอก ศัตรูเรายังเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเพื่อไทย โอ้โห
อืม
นี่เขา
นี่
เรียกว่าทีเดียวเน้นๆทะลุเลย นะฮะ
ประกาศชัดไปเลย
ศัตรูยังเหมือนเดิมเพิ่มเติมเพื่อไทยแล้วดูคนที่ไปคอมเมนต์ฮะ คุณไหมไทยหัวใจศิลป์ ศิลปินหมอลำ นะเสียงกูอยู่ใส แล้วบอกนี่ไปตามหาเสียงเขาคืนบอกอ้าย
ฮะ
ครับ
เออๆ
นี่ฮะนี่ก็เป็นความเห็นบางส่วนนะเข้าใจว่าคงยังมีทยอยกันมาต่อเนื่องอ่ะใน Twitter แต่ว่าเนี่ยผมก็ประมวลมานะฮะในแง่ของอารมณ์ความรู้สึกว่าแต่ละคน
อืม
มีความเห็นนะครับต่อเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างไรเหมือนจะมีอาจารย์ป๊อกด้วยหรือเปล่า
ใช่ๆลองทีมงานลองดู
เหมือนจะมี อาจารย์ปิยบุตร
Facebook ของอาจารย์ปิยบุตรหน่อยน่าสนใจนะครับยาวนิดนึงแต่ว่า ข้อความดีคืออาจารย์ปิยบุตรเนี่ยโพสต์ผ่าน Facebook นะครับเนื้อหาเนี่ย อาจารย์ปิยบุตรเนี่ยบอกงี้ฮะบอกว่า ไม่มีอะไรที่พิธา ชัยธวัฒน์และพรรคก้าวไกลต้องเสียใจ ไม่มีอะไรที่พิธาชัยธวัฒน์และพรรคก้าวไกลต้องเสียหน้า ไม่มีอะไรที่พิธาชัยธวัฒน์และพรรคก้าวไกลต้องท้อแท้สิ้นหวัง และไม่มีอะไรที่พิธาชัยธวัฒน์และพรรคก้าวไกลต้องคลางแคลงสงสัยว่าตนคิดผิด นะ พวกเขาต่างหากที่ต้องเสียใจที่มองสถานการณ์ระยะสั้น พวกเขาต่างหากที่ต้องเสียหน้า ตอบใครไม่ได้แม้กระทั่งตอบใจตัวเองต้องแก้ปัญหาในสิ่งที่พูดไปแบบวัวพันหลัก พวกเขาต่างหากที่ต้องท้อแท้สิ้นหวัง ไม่รู้ว่าในอนาคตจะชนะก้าวไกลด้วยวิธีไหนจะยุบจะตัดสิทธิ์อย่างไรก็ฆ่าความคิดไม่ตาย สังคมเปลี่ยนความคิดจิตใจคนเปลี่ยนนักการเมืองและพรรคการเมืองต้องขยับตาม ถ้าไม่นำมวลชนอย่างน้อยก็ต้องเคียงข้างกับความคิดที่เปลี่ยนแปลงไป หนทางพิสูจน์ม้าและเวลาพิสูจน์คน ใครถอยทัน ใครถอยและใครทนพิสูจน์ได้เมื่อภัยมา ดีเสียอีกที่การเมืองไทยได้ขีดเส้นแบ่งแบบใหม่ชัดเจนต่อไปไม่ใช่สงครามสีเสื้อไม่ใช่การต่อสู้ระหว่างพรรค แต่คือการต่อสู้ระหว่างอดีต และอนาคต อดีตแบบทศวรรษ
อืม
2520 ขยับทีละคืบไปสู่ทศวรรษ 40 กับอนาคตแบบใหม่ที่ประชาชนผู้ทรงอำนาจสูงสุดของประเทศร่วมกันกำหนด เข็มนาฬิกาเดินหน้า ต่อให้ใครหยุดเข็มนาฬิกาไม่ให้เดินอย่างไรมันก็จะเดินต่อไป ขอจงยืนตรงอย่างทรนงองอาจเดินหน้าสู้ต่อภัยทั้งปวงต่อสู้ตามแนวทางของตน นะครับและตอนท้ายเนี่ยแต่ปอบอกสู้จนกว่าอำนาจสูงสุดจะเป็นของประชาชน นะฮะ
อืม
นี่เป็นข้อความของอาจารย์ป๊อกที่ก็เป็นการให้กำลังใจ กับก้าวไกลแล้วก็บอกว่าจริงๆแล้วตอนนี้มันจะกลายเป็นการสู้กันระหว่างอดีตและอนาคตและมันไม่ใช่สงครามสีเสื้ออีกต่อไปแล้ว
ครับ อืมครับจริงๆเนี่ยผมก็นั่งสแกนอยู่นะใน Twitter ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้ความเห็นหลากหลายมากนะครับ โดยเฉพาะในฝั่งของคนการเมืองทั้งก้าวไกลทั้งเพื่อไทยคือจะหนักไปทางก้าวไกลหน่อยเพื่อไทยก็มีเพื่อไทยคนหนึ่งที่โพสต์เหมือนกันคือ คุณกิตติรัตน์ณระนองนะฮะคุณโต้ง คุณกิตติรัตน์ ก็เคยเป็นอดีตรัฐมนตรีด้วยมั้งนะของเพื่อไทยเนี่ยก็โพสต์บอกว่า โอกาสดีที่จะลดเพื่อเร็วๆมาแล้ว ไม่แน่ใจว่าหมายถึงอย่างไรแต่ว่าก็วันนี้คุณกิติรัตน์ก็โพสต์แบบนี้เช่นเดียวกันนะฮะ แล้วก็ ล่าสุดเนี่ยเมื่อ2นาทีที่แล้วครับท่านผู้ชมคุณเอ็กซ์คุณอมรัตน์โชคประมิตรกุล ทวิตเหมือนกัน ขออภัยอันนี้คุณอมรัตน์โพสต์เองนะฮะบอกสามซอน
สั้นๆเลยนะ
เนี่ย สั้นๆแค่นี้เลย
อืม
นี่อ่านเนี่ยอ่านจากมือถือเลยเนี่ยผมนั่งดูมือถืออยู่เนี่ย คือพยายามสแกนความเห็น การเมืองล่าสุดนะครับหลังจากที่มันเกิดขึ้นอย่างนี้นะฮะก็เรียกว่าหลากหลายอยู่นะฮะวันนี้ความเห็น
อืมอืมอืม
ครับ อ่ะนี่อันนี้เป็นอันนี้โอ้ทีมงานไวมากอันนี้เป็นใน Facebook นะฮะ
ครับ
เนี่ยเท่านี้เลยสั้นๆแค่นี้เลย
วันนี้เห็นคุณอมรัตน์เนี่ยไปออกทีวีรายการหนึ่งแล้วก็เธอร้องไห้นะ เออ
ครับใช่
เธอให้สัมภาษณ์ไปก็ร้องไห้ไป
อ่ะนี่เป็นความเห็นที่เกี่ยวโยงเกี่ยวพันกับการแถลงการเมื่อบ่ายที่ผ่านมานะครับของก้าวไกลแล้วก็เพื่อไทยทีนี้อีกช็อตหนึ่งคุณเอ็กซ์ที่เราต้องตามต่อก็คือว่า เส้นทางหลังจากนี้ในการตั้งรัฐบาล โดยเฉพาะของเพื่อไทยเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับจะ
อืม
เอาพรรคไหนบ้าง นะครับ
อืม
จะรวมกับใครมีลุงหรือไม่มีลุงไหมซึ่งทางพรรคก็บอกว่าเดี๋ยวรอแถลงชัดเจนทีเดียวแต่ว่าด้านหนึ่งมันก็มีความเห็น หลายส่วนเหมือนกันที่ออกมาแสดงความเห็น ในปมที่เกี่ยวกับ การตั้งรัฐบาลนะครับแล้วก็เราก็เริ่มเห็นทิศทางท่าทีของพรรคโดยเฉพาะทางฝั่ง10พรรคเนี่ยน่าสนใจเดี๋ยวผมไล่เรียงอย่างนี้แล้วกันเอาคุณชูวิทย์ก่อน คุณชูวิทย์ก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่ออกมาแสดงความเห็นนะครับหลังจากกรณีมีการแถลงโดยเพื่อไทยแล้วเนี่ยคุณชูวิทย์ก็โพสต์ใน Facebook บอกว่าไม่มีประชุม8พรรคอีกแล้วนะฮะเพื่อไทยฉีก MOU จบลงด้วยการแยกทางกันต่างคนต่างไปก้าวไกลไม่โหวตให้เพื่อไทยในวันที่4เพื่อไทยถือโอกาสข้ามขั้วแยกออกจากก้าวไกลเพื่อไทยจะแถลงจับขั้วใหม่ก่อนโหวตนายกก้าวไกลจะเป็นฝ่ายค้านเพื่อไทยจะเป็นรัฐบาลและเสนอเศรษฐาเป็นนายกแต่สวจะโหวตให้หรือไม่ แล้วก็มีเครื่องหมายคำถามขึ้นมา งานแฉเพื่อชาติครั้งสำคัญในชีวิตความซื่อสัตย์เป็นที่ประจักษ์ของว่าที่นายกตัวสูงๆโปรดติดตามชูวิทย์โอ้คุณเอ็กซ์
อืม
มาอีกแล้วแฉเพื่อชาติ
แล้วก็ พรุ่งนี้นะคุณอ๊อกพรุ่งนี้คุณชูวิทย์เนี่ยแกประกาศแล้วนะ
ครับ อ๋อ
พรุ่งนี้คุณชูวิทย์แกมีแถลงข่าว นะฮะ พรุ่งนี้คุณชูวิทย์มีแถลงข่าวโดยแกบอกว่าแกจะแถลงข่าวหลังจากเพื่อไทยแถลงเปิดตัวพรรคร่วม
อืม
แล้วแกจะแถลงต่อเลย
อืม
กับกรณีคุณเศรษฐา
โอ้ ครับ
อืม
ครับอ่ะเดี๋ยวมีอีกความเห็นหนึ่งนะฮะเป็นความเห็นของคุณเสรีพิสุทธิ์ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทสสบัญชีรายชื่อแล้วก็หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยช่วงหลังนี้คุณเสรีก็ออกมาแสดงความเห็นต่อเนื่องนะครับตั้งแต่เรื่องการบอกว่าขอให้ก้าวไกลเสียสละล่าสุดในคุณเสรีให้สัมภาษณ์
อืม
หลังจากมีการแถลงเกิดขึ้นแล้วนี่นะฮะบอกว่ายืนยันพร้อมจะทำงานร่วมกับเพื่อไทยต่อไปส่วนพรรคเพื่อไทยจะจับขั้วกับพรรคการเมืองใดนั้นตอนนี้ยังไม่ได้รับแจ้งข่าวสารนะฮะหรือว่ามีการประสานมา ซึ่งก่อนหน้านี้ตัวเองเคยแสดงจุดยืนไปแล้วว่าสามารถทำงานได้กับทุกพรรคการเมืองยกเว้นกับพลเอกประยุทธ์แต่การรวมเสียงจัดตั้งกับรัฐบาลที่พรรคเพื่อไทยนั้นต้องให้เกียรติเขาในฐานะแกนนำ พร้อมทำงานร่วมกับเพื่อไทยต่อไปนะ ก็สอบถามกันว่ากรณีก้าวไกลต้องกลายเป็นฝ่ายค้านเนี่ยมองว่าการเมืองมันจะรุนแรงหรือเปล่า นะฮะ คุณเสรีบอกว่าเชื่อว่าจะไม่มีเหตุการณ์รุนแรงใดๆเกิดขึ้นซึ่งในทางกฎหมายไม่มีบทบัญญัติกำหนดให้พรรคที่ชนะเลือกตั้งอันดับที่1ต้องได้เป็นนายกหรือเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลนะฮะที่ผ่านมา นะฮะที่ผ่านมาพรรคที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้ต้องรวมเสียงข้างมากให้ได้ แต่เมื่อพรรคก้าวไกลไม่สามารถรวมเสียงได้ก็ต้องยอมรับ นี่คุณเสรีบอกว่าไม่ได้มีกฎหมายกำหนดนะฮะว่าคนที่ชนะอันดับหนึ่งจะต้องได้เป็นนายกหรือเป็นแกนนำนะฮะและที่ผ่านมานะรัฐบาลจะตั้งได้เนี่ยคือก็ต้องรวมเสียงข้างมากให้ได้แต่โอเคก้าวไกลคุณรวมไม่ได้ก็ไม่ได้เป็นก็ต้องยอมรับเรื่องนี้
อืม
ขณะที่นักข่าวก็ถามว่าแล้วกรณีที่คุณปฏิพัฒน์ซึ่งเป็นรองประธานคนที่หนึ่งต้องลาออกจากตำแหน่งหรือเปล่าเมื่อเป็นแบบนี้ ถ้าก้าวไกลต้องเป็นฝ่ายค้านคุณเสรีบอกว่าไม่จำเป็นต้องลาออกตอนนี้เพราะว่าก้าวไกลยังมีประเด็นที่ถูกร้องเรียนเรื่องการล้มล้างการปกครองอยู่นะครับหากศาลวินิจฉัยว่าผิดและยุบก้าวไกลจริงคุณปฏิพัฒน์ในฐานะกรรมการบริหารพรรคก็ต้องพ้นไปตามรัฐธรรมนูญอยู่แล้วดังนั้นลาออกตอนนี้หรือไม่ยังไม่จำเป็น นะฮะ อันนี้ก็เป็นเสียงคุณเสรีนะครับแล้วโอ้โหเห็นยังมีความเห็นอีกหลายส่วนนะอย่างคุณกนวีสืบแสงพรรคเป็นธรรมเนี่ยนะฮะก็โพสต์
อืม
Facebook เหมือนกัน บอกว่าถ้าจัดตั้งรัฐบาลประชาธิปไตยไม่สำเร็จ
อืม
ผมยินดี เป็นฝ่ายค้าน จะค้านตลอดเลยค้านให้สุดซอยเลยครับ นะฮะ แล้วก็ เนี่ยคุณกนวีบอกว่าผมได้รับโทรศัพท์จากคุณหมอชลน่านคุณภูมิธรรมคุณประเสริฐแจ้งผลการประชุมกับก้าวไกล
อืม
นะฮะ และคุณกนวีก็บอกว่าจุดยืนของผมคือและก็พรรคเป็นธรรมคือต้องยึดมั่นในอุดมการณ์ นะและคำสัตย์ที่ให้ไว้กับประชาชนเราไม่สามารถจะตระบัดสัตย์ได้ เราอยากเห็นประเทศเดินหน้า ต้องยึดมั่นนะในหลักการและอุดมการณ์ที่ให้ไว้กับประชาชนผมอยากเห็นประชาชนต้องเดินหน้า นะ เราต้องเดินต่อตามอุดมการณ์ประชาธิปไตย นะครับ นี่ฮะก็เท่ากับว่าก็เป็นไปอย่างที่คุณกนวีเคยประกาศไว้ก่อนหน้านี้ ใช่ไหมว่ายังไงก็จะเป็นฝ่ายค้าน
อืม ใชๆ
ต่อ่ คือไม่ใช่คือถ้าก้าวไกลไปไหนเขาไปด้วย
ไปกับก้าวไกล อาใช่
ว่าอย่างนั้นเถอะว่าอย่างนั้นเถอะ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ